สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Attack on Titan หรือทุกเรื่องเกมนะครับ ก็ เราก็ไม่ได้เล่นกันนานเลยนะครับ อุ้ย อันนี้เป็น snapshot นะครับ ที่ผมได้เล่นไปนะครับ เหลือเนี่ยมีแต่ท่าตายไม่มีท่าที่ฟันได้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ เราสามารถสร้างตัวละครได้ด้วยนะครับ มา เราสามารถสร้างตัวละครได้ครับ เราจะเอาเป็นเมลนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชายนะครับ อายนั่นคือตานะครับ นี่ เอาตาเอเลนเลยนะครับ เอาตารีวายดีกว่าครับ ไหนว่าตารีวายตาเล็ก เงียบตารีวายไม่ใช่ <laughs> เอาตานี้เลยครับแหมหล่อเลย ส่วนหน้าครับผม อันนี้คือหน้านะครับ หรือว่าท่าทางนะครับ รีวายก็ต้องนี่ครับ <laughs> คนเนื้อ กลาสแว่นตา รีวายไม่ต้องใส่แว่นหรอก แค่ผมครับ หา ไอ้ผมนี่เลย <laughs> ผมสีโอ้ยสีผมเดือบสีแดง สีส้มหน่อย เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาสีส้มดีกว่า เอ้ยผม <laughs> ผิวดำ เอาผิวดำครับนี่ ส่วนเสื้อนะครับ เอาเป็นเสื้อนี้ดีกว่า อันนี้ก็ผ้าพันคอเอ้ยเนี่ยอันนี้ดีกว่าเท่ดีครับ เราเปลี่ยนได้ใช่ไหมเนี่ย เราก็ต้องอยู่แล้วครับ ต้องเอาเป็นนี่แล้ว ซึ่งไอตัวนี้ครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแหม อันนี้อะไรเนี่ย SDT ไม่ต้องหรอกเอาอย่างนี้แหละ อันนี้เป็น skill นะครับ skill ที่เราต้องใช้นะครับเป็น skill ของใครบ้างนะครับ นี่ skill ของอันแรกก็คือเป็น skill ของมิคาสะนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ใช้แบบนี้ครับเนี่ยเท่มาก skill รีวายครับผมอย่างนี้นะครับหมุนตัว skill ซาชาก็คือกินมันฝรั่ง skill แจนนี่ก็คือหลบนะครับ skill มาโก้คือทำการช่วยเหลือ skill อามินก็คือการช่วยเหลือเปโตราก็คือ skill หมุนนะครับผมตอนผมจะเลือกเป็น skill รีวายนะครับ แล้วก็ save ไว้ที่เซตหนึ่งนะครับ แล้วก็โหลดเซตหนึ่งมาใช้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เลือกตัวละคร เป็นเซตหนึ่งที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอไปตั้งค่าอะไรนิดหน่อย โอเคครับ เซตหนึ่งนะครับ ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ แล้วเราก็กดเริ่มเกมไปเลยครับ นี่ครับผมหน้าตานะครับของเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะมาสอนวิธีเล่นนะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์โหลดลิงก์เล่นไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วผมสอนสอนวิธีการเล่นอะไรวะไม่ใช่ ขอไป ผมไม่ได้จะมาสอนวิธีการเล่น ผมจะมา ที่นี่ เล่น ด่านนะครับผมซึ่งพอดีเห็นมันสร้างตัวละครได้ผมก็เลยอยากสร้างแล้วก็เล่นดูนะครับ skill มันก็เหมือนของรีวายเปียบๆเลยนะครับเพราะว่าผมลอกของรีวายมาใช่ไหมลอกของรีวายมาแล้วก็ หน้าตานี้ค่อนข้างจะหน้าตาดีนะครับ ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีนะ ทรงผมเดียวกันเลย ทรงผมเดียวกันเลย ไปละไปละเอ้ยอย่าตามมาไอ้ไททันบ้าเอ้ย ไททันการเคลื่อนไหวนี้จะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับย้ำนี่เป็น ไททันผู้หญิงนะครับซึ่ง ก็ไม่มีอะไรน่าดูนะครับ เรียบร้อยครับตัวแรกนะครับอันนี้กำลังนั่งนะครับ <laughs> นั่งแล้วยืน up and down <laughs> ตู้เป็นไงล่ะเป็นเทคนิคนะครับ อุ้ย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 อู้ fuck you โอ้มีตัวข้างหลังมาอีกครับไอตัวทรงผมเดียวกับเรา อุ้ยโอ้ยอุ้ยยังโอ้ยโอ้โหโอ้โห หูกล้ามยังใหญ่อ่ะ เอาฝั่งนี้ดีกว่า เราจะไปหน้าโอ้โหไททันอยู่ไกลเลยครับตัวเล็ก ผมต้องการตัวเล็กมากกว่าอุ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย มึงวิปริต วิปริต รู้ดี <laughs> ทำให้เธอข้างใครแต่ทำไงก็ไม่รู้ รู้ดีนะเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ โอเคเดี๋ยวผมฆ่าแค่เดียวนะเดี๋ยวเวลาคลิปมันนานนะครับแล้วก็ต้องแปลงไฟล์คลิปแปลงอะไรอีกนะครับซึ่งมันก็จะนานมาก เรียบร้อยครับนี่ไงวิปริตจริงนะครับแหม มาครับผมจะลองฆ่าวิปริตให้ได้ครับผมเคยฆ่าวิปริตได้นะ แต่วันนี้จะลองฆ่าได้ให้เป็นครั้งที่สองนะครับผมเคยฆ่าได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เอา you spin me my head right round right round when you go down when you go down down จึ๊บแม่จังหวะนี้ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเรียบร้อย นี่แหละครับจริงๆเนี่ยถ้าที่เราสามารถฆ่าวิปริตได้คือถ้า skill ของ มาโครกับ ไอ อามินนะครับ นั่นคือท่าที่เราจะสามารถฆ่าวิปริตได้ดีที่สุดนะครับนี่ท่านี้คือฆ่าตัวธรรมดาครับ โอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากกดไลค์และ Subscribe Channel กันด้วยนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ อ้าวนี่ครับผมลืมบอกนี่ครับมันพังแล้วใช่ไหมเห็นไหมไม่ถืออะไรเลยกด R เพื่อ เอาอันใหม่ออกมาครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ้าวเวรกรรม